สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวัญนะคะ พารถนะคะอีโคคาร์นะคะ มาเสนอลูกค้าในรูปแบบ ตัดใจรถหรู มีกินมีใช้ มีเงินในกระเป๋า ไม่ต้องเอาไปจ่ายค่างวดรถค่ะนะคะ วันนี้พี่พี่ขวัญมาในคลิปตัดใจรถหรูนะคะ เพราะอะไรพี่ขวัญถึงพูดคลิปนี้นะคะหนึ่งนะคะ พี่ขวัญบอกเลยนะคะ บางคนมีรถหรูแต่ไม่มีเงินในกระเป๋าค่ะ
อ่า
นะคะ พี่ขวัญแจ้งไว้ก่อนบางคนมีเงินมีรถขับขับ บี เอ็ม บี เอ็ม เอยเบนซ์เอยแต่ไม่มีเงินในกระเป๋า
อ่า
แต่ถ้าคุณลองตัดใจรถหรูมาใช้รถสเปคเล็กนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะคะนะคะ ตอบโจทย์คุณลูกค้าที่มีเงินในกระเป๋าแต่ แค่ตัดใจว่าฉันขับรุ่นนี้แค่นั้นเองนะคะ เอาไว้ใช้ในครอบครัวก็ได้นะคะ เพราะว่าบางท่านบอกว่าพี่มันตอบโจทย์กับการเดินทางไกลไหมนะคะ ตอบโจทย์การเดินทางไกลไหมตอบโจทย์เหมือนกันนะคะหนึ่งคุณ save เงินในกระเป๋าด้วย เพราะว่าใช้น้ำมันน้อยมาก ประหยัดน้ำมันมากครึ่งหนึ่งจุดลิตรนะคะ แต่นะคะกำลังเครื่องนะคะหกสิบแปดแรงม้านะคะคันนี้นะหกสิบแปดแรงม้านะคะ ก็ยังไปได้ยาวๆค่ะคุณลูกค้าขานะคะ และความกว้างนะ คุณมองเล็กๆอย่างนี้ ด้านในไม่ได้น้อยกว่าใครค่ะ
อืม
ด้านในด้านในของรถก็ไม่ได้ด้อยกว่าใครค่ะนะคะ โฉมของเขาดูปราดเปรียว โฉมของเขาดูดีมีสกุลกันเลยทีเดียวนะคะซูซูกิพี่ขวัญบอกแล้วว่า บางค่ายอาจจะเจ๊ง แต่ที่รู้จักกันมาคือ ซูซูกิไม่เคยเจ๊งค่ะ
อืม
เปิดในประเทศไทยซูซูกิมีศูนย์โชว์รูมเยอะอันดับต้นๆของประเทศไทยค่ะ ไม่เชื่อลอง search ค่ะ
อ่า
ไม่เชื่อลองหยิบมือถือขึ้นมา search ค่ะ อยู่ติดโชว์รูมเรานี่กี่ศูนย์ นับไม่ถ้วน
อืม
นะคะ คุณลองสังเกตดูนะคะ ถ้าคุณมองเขาว่าเป็นค่ายที่ไม่รู้จัก เป็นค่ายที่คุณไม่รู้สึกว่าอยากจะซื้อ คุณลองเข้าไปศึกษาดูค่ะ ซูซูกิ ไม่เคยเจ๊งค่ะ นะคะ ตั้งแต่เปิดมานะคะ คุณลูกค้าค่ะ และเขาเปิดตัวคันนี้ Celerio คันนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ เขากอบโกยไปไม่น้อยค่ะ เพราะว่าการออกแบบของเขานะคะหนึ่งนะคะ ตอบโจทย์คน ประหยัดน้ำมัน
ได้ครับ
ตอบโจทย์คนประหยัดเงิน
อ่า
ตอบโจทย์คนที่ใช้ พื้นที่ในการจอดรถ
อ่า
มีไม่เยอะอะ
อ่า
อยู่คอนโด ไม่ต้องแย่งกับใครค่ะ ไม่ต้องยาวเฟื้อยเหมือนกระบะคันนี้นะคะ ไม่ต้องไปแย่งที่จอดรถกับใคร เข้าออกง่าย สะดวกสบายนะคะ คุณลูกค้าค่ะและที่แน่ๆก็คือบริการศูนย์มีทั่วประเทศไทยมีเยอะมากๆด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะน้องโนะ
ครับผม
เวลาเราจะซื้ออะไร เอ๊ะศูนย์มันอยู่ตรงไหน พูดไหมคะ คิดไหม
ใช้จริงๆลุงผมก็ใช้อยู่
คิดไหม คิด พี่ขวัญไม่เชื่อว่าใครไม่คิดเวลาจะซื้อยี่ห้ออะไร เอ๊ะ ศูนย์มันมีไหม
อ่า
อ่ะนะคะอ่ะเชฟก็ได้
อ่า
พอจะซื้อเชฟคุณคิดถึงอะไร ศูนย์มันไม่มีแล้วนี่ จริงไหมคะเพราะฉะนั้นคุณจะซื้อซูซูกิ
อ่า
คุณลองเช็คศูนย์ดูค่ะพี่ขวัญว่า โอ้โห แทบจะยังกระดอกเห็ดในประเทศไทยเลย เพราะว่าเขาเน้นบริการ
อืม
เน้นดูแล เพราะป้ายแดงของเขานะคะ เปิดตัวออกมานะคะ ขายตัวนี้ดีมากนะคะ คุณลูกค้าขานะ แต่พอมามือสองนะ คุณลูกค้าขา คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ปีกว่าๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม รถปีกว่านะคะ คุณลูกค้า สภาพดีและที่แน่ๆคันนี้ตัวท็อปค่ะนะคะ พี่ขวัญบอกไปแล้วนะคะ ตัวท็อปนะคะ คันนี้นะ คุณลูกค้าได้สีขาวมุกนะคะ คุณลูกค้าได้สีขาวมุกล้อแม็กค่ะอ่าราคาพี่ขวัญแจ้งไปยังคะ ราคาพี่ขวัญแจ้งไปยังคะ
เหมือนจะยังปะ
ออกรถ หกสิบหก บาทจ้ะคันนี้
อ่า
ออกรถ หกสิบหก บาท หกสิบหกนะ
ได้ยินผิดไหมเนี่ย
ไม่ผิดค่ะ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม
ออกรถ หกสิบหก บาท ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า ใครไม่เข้าใจเรื่องโปรโมชั่นพี่ขวัญเมื่อวานพี่ขวัญย้ำไปแล้วน้องนุ
ครับผม
โทรหาเซลล์คนไหน
อ่า
แอดมินส่งเบอร์ไปแล้วโทรหาเซลล์คนไหนแล้วเซลล์บอกว่ารถมือสองไม่มีโปรโมชั่นอะไรทั้งนั้นแหละค่ะพี่วางสายเลยค่ะ วางสายเลยค่ะ คุณลูกค้าเพราะโปรโมชั่นโชว์รูมเราเยอะมาก แอดมินเรากระจายโฆษณาไปตุมตุมตุมนะคะ เซลล์คนไหนไม่ให้โปรโมชั่นคุณคุณวางสายเขาทันทีเลยพี่ขวัญบอกแล้วว่าคุณวางสายค่ะ คุณหาเบอร์ที่ไม่ต้องหาแอดมินเขามีเบอร์เซลล์เป็นเยอะมากเซลล์ที่นี่ไม่ต้องห่วง
อืม
คนที่ให้โปรโมชั่นคุณค่ะนะคะ คนที่ให้คุณโปรโมชั่นคุณค่ะ ศูนย์จุดเก้าเก้า อยู่ไหน ออก หกสิบหก บาทอยู่ไหน ช่วยผ่อนอยู่ไหน เติมน้ำมันฟรีอยู่ไหน
อืม
คุณลองถามเขาดูมีโปรโมชั่นเยอะมาก
ช้างกูอยู่ไหน
ช้างกูอยู่ไหน โอ้ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้แค่แบบย้ำค่ะน้องนุบางทีลูกค้าเสียใจแค่คำพูดไม่กี่คำแล้วก็ทิ้งเราไปเลยเนาะ
อ๋อ อ่า อ๋อ
เออและพี่ขวัญแค่อยากจะย้ำว่า คุณมีคน take care คุณอยู่
อ่า
มีเบื้องหลังที่ entertain คุณอยู่อะนะคะ
อ่า
มี back หลังก็คือแอดมินคอย
อ่า
คอย support คุณอยู่คุณไม่ต้องกังวล ไม่ได้คุณพลาดจากเซลล์คือ
อืม
ฉันฉันว่าฉันฉันไม่ได้อะฉันขอขอขอได้แบบนี้ได้ไหมลองเจรจาดูนะคะ
อืม
ลองทำความเข้าใจดูนะคะ เพราะว่าเราออกโปรโมชั่นมาเพื่อลูกค้า เราไม่ได้ออกโปรโมชั่นมาเพื่อเซลล์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้ามาเอาไปซะ เซลล์จะไม่ว่าอะไรเลยค่ะ อยากให้ได้ค่ะนะคะ มาดูภายในกันน้องนกคันนี้ขาวมุกนะ ขาวมุกนะคะ คุณลูกค้าขาคันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้นะ และพี่พี่ไม่แน่ใจว่าสติกเกอร์ด้านหลังคือครบร้อยปีหรือเปล่านะน้องนุนะ
ใช่ครับ Anniversary
โอ้ แล้วเกียร์ออโต้เนี่ยดูดิน้องนุไม่ใช่ป้ายแดงได้ยังไงเนี่ย เบาะนะคะ คุณลูกค้าค่ะซูซูกิเนี่ยพี่ขวัญแจ้งนิดนึงเขาใช้วัสดุอย่างดีนะคะ ถึงจะเป็นรถเล็กๆสเปคคนเมืองนะ แต่ไปต่างจังหวัดได้คล่องตัวที่จอดรถคล่องตัวแล้วก็คันนี้ผ่อนเบาๆมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ แม้แต่ผ้าเบาะนะคะเขาออกแบบมาอย่างดีเลยนะคะ คุณลูกค้าระบายอากาศมีการนี่ค่ะ ตรงจุดที่เรานั่งนะคะ มีนูนขึ้นมานิดนึง ตรงเอ็นเอ็นหลังนะคะ จะไม่ปวดหลัง แล้วก็ช่วงหัวเนี่ยน้องนุ
ครับ
สมมติน้องนุตัวสูงๆนะมานั่งคันนี้นะไม่รู้สึกเลย
เพราะอะไรพี่
เพราะอะไรรู้ไหมดูหัวหมอนเขา
อืม
มันมันตอบโจทย์สรีระคนตัวสูง ตอบโจทย์สรีระคนตัวเล็ก เพราะว่ามันจะมีรูปแบบหุ้มตรงนี้ด้วย คือมันรถเล็กแต่ได้ใจคนจริงๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท คุณได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะไหนๆขอดูเลขไมล์เลย โอ้ เลขไมล์คันนี้ก็ไม่เยอะนะคะ คุณลูกค้าค่ะนะท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์และ capture เนาะน้องนูนะ
ครับผม
อยากได้รถอีโคคาร์คันนี้ค่ะพี่ขวัญ พี่ขวัญบอกเลยนะคันนี้นะ สเปคคนเมืองมากๆ แล้วก็สามารถเดินทางไกลได้นะ ตอบโจทย์คนมากมายจริงๆ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ คันนี้ได้ตัวท็อปนะ ระบบไฟฟ้าทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ ไม่มีมือหมุนนะ คุณลูกค้าขาได้ล้อแม็ก แล้วก็คุณลูกค้านะคะ สามารถแบบว่านั่งข้างหลังได้ถึงสามคนนะน้องนุ
ครับผมอัดสี่ยังได้เลย
ได้เลยค่ะ คนตัวเล็กเด็กๆนะคะ เอาไว้ส่งลูกไปโรงเรียนเนาะน้องนุเนาะ
ครับผม
ส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ พี่ขวัญว่าตอบโจทย์มากๆเลยเด็กตัวเล็กๆได้ได้ ถึงสี่คนเลยแหละ เด็กอนุบาลเด็กปหนึ่งนะคะปสองนะคะ
อืม
แล้วก็เวลาไปโรงเรียนวุ่นวายไหมน้องนุน้องนุไม่มีลูกไง
ไม่มีพี่
เพราะเวลาเราครอบครัวเราขับรถไปส่งลูกเนี่ยโอ้โห รถเยอะแยะแย่งกันจอด อันนี้เลย ที่เล็กๆคุณก็จอดได้ค่ะ ตอบโจทย์มากๆเลย สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวท็อปค่ะ คันนี้ มาด้านหลัง เนี่ยน้องนุ เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ
มันเป็น
ครบร้อยปีปะ
ใช่ครบรอบ
ครบรอบร้อยปีของซูซูกิพี่ขวัญบอกแล้วว่าซูซูกิเปิดมาไม่เคยเจ๊งจ้ะ ศูนย์เยอะที่สุดในประเทศไทยเลยตอนนี้นะ
ลุงผมก็ใช้อยู่ไม่เคยมีปัญหาเลย
ไม่มีค่ะ บางคนบอกว่าเครื่องเล็ก น้องโน้ตดูถูกเขาเครื่องเล็กนะคะ พี่ขวัญบอกไว้ก่อนนะ เครื่องพวกนี้เหยียบร้อยยี่ก็ไม่มีสะเทือนค่ะนะคะ เหยียบร้อยยี่ก็ไม่มีสั่นไม่มีคลอนค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมรถเขาไม่ได้สูงไงน้องนุ
ครับผม
รถเขาเอ่อประมาณว่า รถเขาไม่ได้สูงแบบว่าที่จะปะทะลมเวลาขึ้นทางด่วน
อ่าโต้ลม
ใช่ไม่โต้ลมเพราะฉะนั้นเวลาเขาออกตัวนะ พี่ขวัญบอกเลยนะ ออกตัวเร็วกว่ากระบะดีเซลนะ
อ่
เพราะกระบะดีเซลมันอืดกว่าจะออกได้จริงไหม
ใช่ครับ
อันนั้นใช้ใช้การออกตัวแต่พวกนี้ออกตัวได้ดี
อ่า
ขับนิ่มขับสบายขับชิวๆประหยัดน้ำมันนะแล้วก็ที่จะอวดตอนนี้คือความสวยของรถค่ะ นะรถคันนี้นะคะคุณลูกค้าขาบ่าซ้ายบ่าขวานะไม่มีชนมาเลยค่ะคุณลูกค้าขาไม่มีชนมาเลยเลยก็บานประตูนะคะหรือว่ากระจกนะคะยังเป็นจากศูนย์ทุกบาน ดูก่อนนะคะเพราะว่าการเปลี่ยนกระจกนะคะเปลี่ยนเองไม่มีสติกเกอร์อยู่แล้วไม่มีแบรนด์ไม่มีค่ายแต่ยังอยู่ครบทุกบานนะพี่ขวัญนะคะอยากฝากคุณ เอฟ ซี พี่ขวัญก็ได้รถตู้เนาะที่อยากมีรถให้ลูกสาว
อืม
มีอยากรถให้ลูกชาย
อ่า
อยากมีรถไว้ไปส่งลูกหลานนะ
อ่า
ลูกรุ่นเราอาจจะมีลูกโตและอาจจะมีหลานและ
อ่า
เอาไว้ไปส่งนะคะ
ครับผม
หนึ่งนะคุณไม่ต้องกังวลว่าคุณต้องขับมอเตอร์ไซค์
อ่า
ไม่มีใครอยากเอามอเตอร์ไซค์ไปส่งลูกค่ะ
อ่า
สะกิดนิดเดียวก็ล้มจริงไหมถ้าสมมติเด็กๆอ่ะเด็กๆไม่รู้เรื่องนะคะ
อ่า อ่า
เอ็นตัวหน่อยก็ตกแล้วค่ะ
อ่า
เอาแบบนี้ดีกว่า ถ้ามันเยอะก็ยัดใส่ตรงนี้ยังได้เลย
อ่า
<laughs> ล้อเล่นนะคะอันนี้คือที่วางของและที่พี่ขวัญจะบอกตรงเนี้ย
อืม
บอกตรงเนี้ยคือบางคันไม่มีของแล้วนะ
อ่า
อันนี้คือจากศูนย์นะคะรหัสยังอยู่นะคะอันนี้คือของศูนย์ทุกอย่างนะคะคุณลูกค้า อันนี้คือสองของศูนย์ทุกอย่างค่ะและที่แน่ๆก็ยังพับเบาะได้นะ
อ่า
อ๋อพับให้ดูไหมล่ะ
เนี่ยดึงขึ้นมาแล้วก็ดันลงไปเลยเออ
ฮะ
เออ
ไหนๆก็ไหนๆเนาะ ลูกค้าไม่รีบใช่ไหมคะไม่รีบดูก่อนนะคะเพราะพี่ขวัญบอกแล้วว่ามันอเนกประสงค์มากๆเลยนะสมมติไปส่งของค่ะนะคะเหมาะไหมส่งของเหมาะไหมเหมาะเลยจ้านะคะนี่ค่ะคุณลูกค้ากว้างไหมล่ะ กว้างไหมล่ะอันนี้ก็ถอดได้นะคะถ้าเราไม่ใช้นะ อันนี้ถอดได้นะคะคุณลูกค้านี่ถอดง่ายๆแต่ไม่แต่อ่ะไหนๆก็ถอดถอดให้ลูกค้าดู
อ่าวาง
อ่ะกว้างไหมคะคุณลูกค้าขาดูพี่ขวัญอยู่ไหมกว้างใช่ไหมล่ะอุ้ยรถแค่นี้นะ รถขนาดนี้นะ คุณลูกค้าคะแล้วพี่ขวัญแจ้งนิดนึงนะที่คุณเห็นวิ่งอยู่ตามท้องตลาดหรือว่าถนนสวยๆนะคะ feel สวยๆนะสีนู้นสีนี้ลายสติกเกอร์เขาเอารุ่นนี้ไปแต่งนะจ๊ะแต่งเหมือนมินิคูเปอร์น้องนุ
อืม
อ่าเขาเอารุ่นนี้ไปแต่งกันนะจ๊ะลายสกอตเนี้ยค่ะนะคะท่านไหนที่อยากได้รถไปแต่งแนวสไตล์ของตัวเองหรืออยู่ขับของ
อ๋อที่เขาแต่งคล้ายๆบินี้คือสุคันนี้ใช่ไหม
คันนี้แบบนี้เลย
มีหน้าผมเหมือนเพื่อนพี่ผมขับมิลาบแต่งไงก็ไม่เหมือน
มิลาดไม่ได้
ไม่ได้มัน
ไม่ได้
เหมือนรถกระป๋ออ่ะ
ไม่ได้ค่ะเนาะถ้าจากแต่งเหมือนมินิคูเปอร์ต้อง Suzuki Celerio เท่านั้นค่ะนะคะหรือ
อ่า
Suzuki Ciaz เท่านั้นมีแค่สองค่ายมีได้เอ่อมีแค่สองอย่างนี้เท่านั้นที่จะแต่งเหมือนมินิคูเปอร์นะคะ
อ่า
โอเคไหม
อ่า
โอเคเนาะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปใส่สเกิร์ตรอบคันเอ่ยไปใส่สติกเกอร์เอ่ยนะคะคุณลูกค้าบอกแล้วว่า
อ่า
feel มาเลยค่ะ
อืม
บางคนเลี้ยงน้องหมาน้องแมวน้องนุ
ครับผม
บางคนเลี้ยงน้องหมาน้องแมว หนึ่งนะคะคุณก็ไม่ได้เสียดายรถเพราะรถไม่แพงมาก
อ่า อ่า
นะคุณพาน้องๆไปเที่ยวท่องเที่ยวเอาขึ้นรถไปได้เลยนะคะแล้วกว้างนะวางได้เลยนะเนาะเพราะเดี๋ยวนี้คนไม่นิยมมีลูกกันแล้วน้องนุ
อ่า ใช่ครับ
คนนิยมเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเป็นเป็นน้องหนูกันแล้วเป็นลูกแล้วนะคะเพราะว่าบางคนแบบคนรวยเนาะมีคนหนึ่งที่พี่ได้ยินมาเนาะเขาบอกขนาดรุ่นเรายังแย่งชิงกันขนาดเนี้ยเขาไม่รู้ว่าลูกเขาเกิดมาจะต้องแย่งชิงขนาดไหนเขาตัดสินใจที่จะไม่มีลูกกันแล้วเขาก็เลี้ยงน้องๆว่าเต็มเลยเนาะเต็มเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้โลกมันเปิดทุกอย่างแล้ว
อืม อืม
นะคะคุณลูกค้านะคะท่านไหนที่อยากได้รถไปใช้งานอยากได้แบบว่า จริงๆแล้วนะคะเงินเดือนที่จะซื้อรถคันนี้นะพี่ขวัญไม่ขอเยอะเลยนะน้องโนะ
ครับผม
หนึ่งหมื่นขึ้นไปค่ะ
อ่า
หนึ่งหมื่นขึ้นไปค่ะคุณลูกค้าค่ะพี่ขวัญขอหมื่นสองได้ไหม
ได้ดิ
ถ้าหมื่นสองไม่พอแบบพี่หนูเพิ่งสตาร์ทเลยเงินเดือนหนูหมื่นหนึ่งพันพี่ขวัญอาจจะขอขายของออนไลน์เพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆได้ไหมนะคะมีไหมมีโพสต์ขายไหม ขายไก่ขายไข่ขายสบู่
อืม
ขายผ้าอนามัยขายอะไรก็ได้ที่คุณขายเดี๋ยวพี่ขวัญมาประกอบงานเองนะคะหรือท่านไหนนะคะเด็กวัยรุ่นขึ้นใหม่นะคะที่สร้างเนื้อสร้างตัวได้ไวเนาะอายุสักยี่สิบเนี้ย
อ่า
อยากมีรถให้คุณพ่อคุณแม่นั่งสบายๆไปหาหมอคันนี้ได้เลยนะ
อ่า
หนึ่งไม่เดือดร้อนชาวบ้านไม่เดือดร้อนใคร
อ่า
เราก็ผ่อนได้เพราะผ่อนเท่าไหร่รู้ไหมคะ
ครับผม
พี่ขวัญให้เลยคันนี้ผ่อนเพียง หกพัน บาทเท่านั้นค่ะนะคะใครอยากได้รถผ่อน
อืม
หกพัน บาทติดต่อพี่ขวัญ อีโคคาร์เนาะโปรโมชั่นออก
ครับผม
หกพันหกสิบหก บาทดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า ค่ะเติมน้ำมันฟรีหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะคะหรือคุณจะเอาช่วยผ่อนสิบเดือนพี่ขวัญจัดให้ใครไม่จัดพี่ขวัญจัดค่ะนะพี่ขวัญจัดให้คุณแน่นอนรีบมานะคะ
อ่า อ่ะเดี๋ยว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 คืนเขาก่อนสิในมืออ่ะ
โอ้ โอ้โหเธอรู้ใช่ไหมว่าฉันจะจิกไป
<laughs> คืนเขาก่อนสิในมืออะ
<laughs> เดี๋ยวจิกไปนะคะเพราะว่าพี่ขวัญบอกเลยนะบางคันไม่มีแล้วนะ
อ่า
บางคันไม่มีแล้วนะคะ
มิลาพี่ผมก็ไม่อยู่แล้ว
นี่ นี่ถ้าน้องนูไม่เตือนนะเอาไปให้ลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งแล้วนะเนี่ย
อืม
นะ อ่า นี่แหละปัญหาของของช่างชอบบ่นพี่ขวัญนะคะชอบรื้อของนะ
วางไว้ให้เป็นที่ก็พอ
เออชอบรื้อของเขาบอกพี่ขวัญนะชอบรื้อของ
ใช่ชอบรื้อของไม่ว่าชอบเปิดประตูตู้เย็นแล้วไม่ปิด
<laughs> ไฟนี่ก็สวยเนาะเป็นไฟทับทิมนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้สองตอนนะคะเพราะมีไฟไฟเบรกดวงที่สามไว้ให้คุณแล้วแต่ถือว่าเป็นไฟที่แข็งแรงนะคุณดูก่อนนะคะ
อ่า ครับผม
ไฟเอ่ยแล้วก็มันมันน่ารักตรงไหนอะถึงจะเป็นคันเล็กแต่ออกแบบได้สวยน้องนุพอเป็นไฟปุ๊บมันดูดูเว้าดูโค้ง
ครับผม อ่า
เออ
เหมือนผู้หญิงมีตูด
งอนด้วย
อ่าใช่ไหม
เหมือนผู้หญิงมีตูดงอนด้วย
อ่า
แล้วแล้วตาสวยอย่างเงี้ย
อืม
น้องนุ๊กนึกภาพออกเนาะ
อ่ะฮะ
เป็นผู้หญิงผิวขาวอะขาวนวล
อ่าขาวนวล
แล้วก็มีตูดงอน
มีตูดงอน
แล้วตาสวย
ตาสวย
เออมันอย่างนั้นเลยนะภายในสวยอีก
อืม
ภายในสะอาดสะอ้านอีกดูสิคุณไม่เอาได้ไงอะคะเออ
อืม ไม่เอาครับรักครอบครัว
<laughs> present รถ
อ๋อ
present รถค่ะนะคะอ่ะท่านไหนนะคะที่อยากได้ Suzuki Celerio นะคะเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ นะวันนี้อยู่ในรีวิวของตัดใจรถหรูค่ะเพื่อมีเพื่อเราจะได้มีเงินในกระเป๋านะคะ
ครับผม อ่า อ่า
วันนี้ติดต่อพี่ขวัญได้เลยนะหรือว่าแอดมินคนสวยนะคะศูนย์ แปด สาม สอง ห้าตัวแล้วก็ศูนย์ สามและย้ำนะคะย้ำค่ะ นะพี่ขวัญเสียใจมากเวลาลูกค้าโทรมาแล้ว
ครับผม
มีคนบอกว่าไม่มีโปรโมชั่นอะไรทั้งนั้น
อืม
ย้ำนะเพราะพี่ขวัญโปรโมททุกวันเลยและแอดมินก็กระจายโปรโมททุกวันเลย ย้ำค่ะถ้าใครบอกไม่มีโปรโมชั่น
อ่า
ดูวันที่โปรโมชั่นที่เราโปรโมทไปนะคะ
ครับผม
เพราะเราเต็มที่กันมากเราอยากให้ลูกค้าได้
อืม
และพี่ขวัญก็ย้ำทุกวันพูดทุกวันใครบอกไม่มีโปรโมชั่นเปลี่ยนเลยค่ะนะคะโทรหาแอดมินใหม่ขอขอโปรโมชั่นนะคะยินดีต้อนรับและยินดีทุกคนเลยนะคะหรือปรึกษาพี่ขวัญได้นะคะศูนย์ แปด หกค่ะ สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
แย่ได้เลยค่ะจะรับหรือเปล่านะคะนอนหลับค่ะนะคะ <laughs> โทรค่ะถ้าโทรไม่ติดก็โทรกลับทุกคนอยู่แล้วนะคะวันนี้ลาก่อนและกลับขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
อ่า ครับผมครับ